อ้า อ้าไม่ใช่ไม่ใช่เออพูดถึงริมูลืมไปเลยริมูมีอะไรมาอวดโมโมจังนี่นะ ใช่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 ริมู มีหางมาอวดเดี๋ยวให้ดูหางแบบเต็มเต็มดูหางแบบเต็มเต็มนะ อ้า ลืม ลืมใส่กางเกงใส่กางเกงแป๊บใส่กางเกงใส่กางเกงอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวดูเลยใส่กางเกงโอ๊ยยังไม่ใส่ นี่นี่นี่ใส่แล้วใส่แล้ว ลืมใส่ เมื่อกี้ลืมใส่กางเกงอ่ะ นี่นี่นี่ริมุริมุริมุน่ะริมุกระดิกหางให้ให้ให้คุณเจ้าของดูได้ด้วยนะคุณเจ้าของอยากเห็นริมุกระดิกหางให้ดูไหม น่ารักไหมน่ารักไหม ดีใจที่ได้เจอคุณเจ้าของ